รถผมเองนะครับ
พี่พูดจริงเหรอคะ
จริงครับ รถผมเองครับ
ไม่จริง นี่ถ้าเกิดว่ารวยขนาดนี้แล้วจะมาเป็นยามทำไม โอ้ยอุ้ย มาถึงออฟฟิศแล้วเฮ้ยทำไมมันมืดแบบนี้ โอ้ย ไฟก็ไม่เปิด อืมอุ้ย แล้วทำไมมันร้อนแบบนี้ โอ้โห แอร์ก็ไม่เปิดอีก โอ้ยพี่ยามนี่นะ ไม่รู้จักหน้าที่เลย
โอ้ยร้อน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 ที่ผมมาสายเดี๋ยวผมเปิดแอร์ให้นะครับ
โอ้ยไม่ต้องโอ้ยพี่ยามทำไมถึงมาสายแบบนี้อ่ะก็รู้ว่าหน้าที่ตัวเองอ่ะต้องมาเปิดออฟฟิศเปิดแอร์เปิดไฟอะไรเนี่ย
อ่ะผมขอโทษครับพอดีรถมันติดมากเลยครับ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดนี่ไปชงกาแฟให้ฉันเลยไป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 
โอเคครับโอเคครับผมขอโทษครับผมขอโทษครับโอเคครับโอเคครับ
ไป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 
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่รปภคะขอบคุณนะคะที่เปิดประตูให้ดิฉันนะคะ
ไม่เป็นไรครับกาแฟร้อนไหมครับ
ฮะกาแฟร้อนไหมก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าร้อนไหมถ้าอยากจะรู้เนี่ยพี่ก็ลองเอานิ้วทิ่มลงไปในกาแฟดูสิคะ
ไม่ใช่ คือจะเอากาแฟร้อนไหมครับ
ฮะอ๋อ ไม่เขินเลยว่าตายแล้ว ขอโทษนะคะเข้าใจผิดเออไม่เป็นไรดีกว่าค่ะพี่พี่ไปทำหน้าที่ของพี่เถอะค่ะพี่เหนื่อยแล้ว
โอเคครับ
เดี๋ยวชงเองก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
อ๋อนี่นี่นี่เธอโอ้โหเพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่วันมาสายใช่ไหม
พี่คะหนูต้องขอโทษจริงๆนะคะคือพอดีวันนี้ค่ะเมื่อเช้าแม่หนูบอกว่าให้หนูนั่งรถไฟฟ้ามาเองหนูก็หารถไฟฟ้าตั้งนานไม่เจอเลยอะค่ะเจอแต่รถไฟม่วงรถไฟเขียวรถไฟแดงรถไฟฟ้านี่หาไม่เจอเลยอะค่ะหนูเพิ่งรู้ว่ารถไฟไม่มีสีฟ้าค่ะ
เฮ้ย รถไฟฟ้า โอ้ย อะไรของเธอเนี่ย เล่นสมึนเลยโอ้ยตั้งแต่เช้าพี่ยามแล้วก็รวมเธอเนี่ยอุ้ย ไปนั่งไปนั่งไปนั่งไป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 
ขอโทษค่ะ
อุ้ย
ตาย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  นี่
สวัสดีค่ะ
นี่พวกเธอเห็นรปภบ้างไหมเนี่ยฉันเข้ามาจอดรถวันนี้ไม่มีใครโบกรถให้เลยอ่ะ
อ๋อเห็นค่ะหนูเห็นว่ารปภค่ะไปชงกาแฟ
อ๋อ วันนี้รปภมาสายค่ะ
รปภไปชงกาแฟ
รปภมาสายค่ะพี่ยามเนี่ยมาสายทุกวันเลยค่ะไม่ได้เรื่องเลยค่ะ สายเหรอ ใช่ค่ะมาสาย
โอ้ นี่มาสายครับเอ่อกาแฟที่สั่งไว้แล้วครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยใครสั่งไม่ได้สั่งไปเลยไปเลยไปเลยเอาไปเก็บเลยใครสั่ง
นี่
อ่ะ
คุณรปภมานี่สิ วันนี้นะฉันขับรถเข้ามาไม่มีใครโบกรถเลยเธอมาทำงานสายเหรอนี่ฉันจ้างมาเป็นรปภต้องมาแต่เช้านะมันอำนวยความสะดวกให้ฉันก็มาไม่มีใครโบกรถเลยเนี่ยฉันขี่ขึ้นฟุตบาทนะรอยฉันเป็นรอยหมดเลยอ่ะนี่ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเธอห้ามมาสายนะพรุ่งนี้มาแต่เช้าเข้าใจไหมต่อไปนี้ถ้ามาสายวันไหนนะฉันจะต้องมีบทลงโทษเข้าใจไหม
เออครับผมครับผมวันต่อไปนี้ผมจะไม่มาสายแล้วครับ
ไม่รู้แหละพรุ่งนี้ห้ามมาสายเด็ดขาดเข้าใจไหมไปแล้วอุนงิด
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอ่อเอากาแฟร้อนไหมครับ
อุ้ยฉันจะไปรู้เหรอจะเอานิ้วจิ้มดูสิก็ถามทำไมเนี่ย
เออทำไมต้องเอานิ้วจิ้มไปด้วยอ่ะ
อายแล้วจริงด้วย ไม่ไหวแล้วเอาเอาเอา
โอ๊ยโอ๊ย
เอา เอา
ความมาจริงนะคะโอ้มันก็เกิดองเพียงหายแล้วนะคะหายแล้วหายแล้วเออพี่ยามคะวันหลังอ่ะอย่ามาทำงานสายนะคะคือเดี๋ยวท่านประธานไล่ออกจะยุ่งเอาหนูเป็นห่วงค่ะ
โอ้ยห้ามมาสายห้ามมาสายจะทำไงดีเนี่ย รถเมล์แต่ละคันมันนานเหลือเกินเอ้ยบางคันมาก็ไม่จอด โอ้ยจะทำไงดีเนี่ย นึกออกแล้ว
โอ้โหพี่ยาม
สวัสดีครับ
แหมมาเช้าเชียวนะนี่เดี๋ยวไปชงกาแฟให้ฉันด้วยนะโอเคโอเคขอบคุณค่ะ
พี่ยามสวัสดีค่ะเฮ้ยพี่สายพี่สายพี่ออกรถใหม่เหรอคะ
ฮะ รถใหม่รถใหม่อะไร
อุ๊ยแหมก็รถเบนซ์หน้าบริษัทไงคะถ้าไม่ใช่ของพี่แล้วจะของใครล่ะคะ
รถเบนซ์หน้าบริษัทเฮ้ยไม่ใช่ของพี่เออของท่านประธานเหรอมั้ง
โอ้ยจะเป็นของท่านประธานได้ยังไงล่ะคะพี่ท่านประธานเนี่ยไม่เข้างานค่ะวันนี้ท่านประธานให้งานไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เอ้าจริงเหรอแล้วถ้างั้นของใครอ่ะ โอ้ยพิมพ์
ค่ะ
เที่ยงแล้วไปกินข้าวกันเถอะ
ไปไปไปพี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันไหม
อ๋อดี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 
ไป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 กันไปกันไปกัน
ไปไปเร็ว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  อืม
A few moments later.
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอร่อยน้องพิมพ์
อร่อยแต่ว่า
หืม
พี่สายดูนี่สิคะ
ฮะ
นี่ไงคะรถเบนซ์ที่หนูบอกอะค่ะเมื่อเช้าอะค่ะ
เหรอ
ว่ายังจอดอยู่เลยเฮ้ไม่ใช่ของท่านประธานไม่ใช่ของพี่ถ้าไม่ใช่ของพี่แล้วจะเป็นของใครล่ะคะ
โอ้ย
อ้าว
อ่านี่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 ไงนี่ไงรถท่านประธานพี่ยามอ่ะเขามาขับรถให้ท่านประธานไงอุ้ยไปเร็วไปเร็วไปดูไปดู
ไปดูกันไปเลยไปดูกันไหม
ไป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 เร็ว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 
พี่รปภพี่รปภ
อ่า
พี่รปภคะ
ค่ะ
เออมีอะไรเหรอครับ
นี่พี่รปภคะอันนี้รถใหม่ท่านประธานเหรอคะหุยสวยเชียวนะคะเนี่ย
เออนั่นสิจริงด้วยโอ้โหท่านประธานของเราเนี่ยรวยจริงๆเนาะออกรถเบนซ์ด้วยอ่ะ
นั่นสิคะ แบบนี้หนูว่าแพงมากเลยนะคะพี่
ใช่สิ
เออที่จริงแล้วนี่ไม่ใช่รถท่านประธานครับ
เอ้าแล้วแล้วรถใครอะแล้วพี่ยามอะมาขับได้ยังไงอะ
<laughs> รถผมเองนะครับ
พี่ยามเล่นมุกอะไรคะเนี่ยตลกจริงๆเลยนะคะเนี่ย
<laughs> นี่นี่พิมพ์ถ้าเกิดว่าพี่ยามอ่ะเขาขับเบนซ์นะพี่อ่ะก็ขับเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมาทำงานแล้ว
เออนี่คือรถผมจริงๆนะครับผมไม่ได้โกหก
ฮะพี่ยาม พี่พูดจริงเหรอคะ
จริงครับรถผมเองครับเพิ่งซื้อครับ
โอ้โหยังจะมาโกหกอีกนี่รู้ไหมว่ารถเบนซ์อ่ะคันเท่าไหร่เป็นแค่ยามเนี่ยจะมีปัญญาซื้อหรอ
คือผมไม่อยากมาสายนะครับแล้วรถเมล์ก็มาสายนะครับเลยผมไม่ต้องซื้อรถนะครับ
ฮะ จริงเหรอคะแต่ถ้าจริงอย่างที่พี่ว่าเนี่ยทำไมพี่ถึงซื้อรถเบนซ์นะคะทำไมไม่ซื้อรถรุ่นอื่นที่มันถูกๆล่ะคะ
ผมไม่มีความรู้เรื่องรถนะครับเขาบอกคันนี้ดีผมก็ซื้อครับ
ฮะ เขาบอกว่ารถคันนี้ดีพี่ก็ซื้อเลยเหรอคะโอ้โหสงสัยต้องรวยจริงนะเนี่ยซื้อแบบไม่คิดก่อนเลย
ไม่จริงนี่ถ้าเกิดว่ารวยขนาดเนี้ยแล้วจะมาเป็นยามทำไม
คือว่าผมขายที่ครับได้เงินมานิดหน่อยครับ
ขายที่เฮ้ยพี่รปภคะพี่รปภมีที่ด้วยเหรอคะและที่ดินกี่ไร่เหรอคะ
เออ
ห้าไร่
ไม่ใช่ครับห้าพันไร่ครับ
อ๋อห้าพันไร่
อ๋อห้าพันไร่ฮะ ห้าพันไร่
ห้าพันไร่ที่อยู่ที่จังหวัดไหนอะคะ
เอ่อ ภูเก็ต
ฮะ
เชียงใหม่
ฮะ
และสุขุมวิท
โอ้โห สุขุมวิท
หนูขอถามจริงๆนะคะพี่พี่รวยขนาดนี้แล้วพี่จะมาเป็นยามทำไมเหรอคะ
คือว่าผมไม่รู้จะทำอาชีพอะไร อาชีพยามเป็นอาชีพที่ผมรักผมทำแล้วมีความสุขผมก็เลยมาเป็นยามครับ
หูพี่รปภ
โอ้โหพี่ยามคะอุ้ยหนูนี่ถ้าเกิดว่าหนูอะทำอะไรล่วงเกินไปเนี่ยหนูต้องขอโทษด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำกาแฟใหม่นะ
โอ้ไม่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 เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเลยนะคะเออเดี๋ยวหนูนวดให้นะคะเออว่าแต่ว่าเออที่ดินที่สุขุมวิทอะค่ะเออแบ่งให้หนูสักสองไร่ได้ไหมคะ
โอ้โหพี่สายนะพี่สายหน้ามือเป็นหลัง มือเลยเนี่ย
เดี๋ยวนวดให้นะคะ
คนอะไรเนี่ยทำดีหวังผลประโยชน์ตลอด